วันนี้ผมได้แผ่นรองเมาส์ระดับ high-end จากประเทศญี่ปุ่นมาเลยครับ ซึ่งนี่ก็คือแผ่นรองเมาส์จาก Artisan นั่นเอง ซึ่งถือว่าเป็นแผ่นรองเมาส์คุณภาพสูงที่ระดับ pro player ส่วนใหญ่เลือกใช้กันเลยนะ แล้วบอกเลยตอนนี้ทางร้าน Big Penguin ตัวจริงเรื่องคีย์บอร์ดได้เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการให้ทุกคนในไทยได้ใช้กันเลยครับ อ่ะมาเข้าเรื่องแผ่นรองเมาส์กัน ตัวนี้จะเป็นรุ่น hayateotsu V2 ซึ่งจะอยู่ในประเภท balance ครับ แล้วส่วนเลือกความนุ่มของตัวแผ่นเลือกมาอยู่ที่ระดับ soft ขนาดก็จะได้เป็น สี่สิบเก้าคูณสี่สิบสอง เซนหนา สี่ มิลครับ อ่ะแล้วขอบอกก่อนนะครับว่าแผ่น Artisan เขามีหลายรุ่นหลายสเปคมากๆเลยนะ ยังไงผมแนะนำให้ไปศึกษาเรื่องสเปคเขาก่อนครับ แล้วส่วนเรื่องพื้นผิวรุ่น Otsu นี้จะแตกต่างจากแผ่นรองเมาส์ทั่วๆไปนะครับ ซึ่งเขาจะมีผิวสัมผัสที่ให้ความสักๆนะ ใครที่ใช้ครั้งแรกอาจจะไม่ชิน แต่สำหรับผมมันใช้ดีมากนะ โคตรชอบเลยครับ แล้วงานเย็บขอบก็จะต่ำกว่าผิวด้านบนนะทำให้การลากเมาส์นี่ไม่สะดุดเลยสักนิดครับ ส่วนเรื่องตัวฐานเขาจะเป็นวัสดุโพลอนนะ มีความสามารถยึดเกาะโต๊ะได้แน่นมากๆครับ แต่ผมขอเตือนก่อนนะว่ารุ่น Otsu ถึงแม้จะเป็น balance ก็จริง เขาจะมีความลื่นกว่าแผ่นทั่วๆไปนะ ใครที่อยากใช้ก็ต้องปรับตัวกันหน่อยครับ หลังจากที่ลอง test ด้วยเนี่ยบอกเลยว่าใช้งานโคตรดีสุดจริงๆครับ แต่ถึงแม้จะลื่นเนี่ยแต่ค่า stopping power ก็ถือว่าโอเคเลย แล้วตัวแผ่นเป็น uncoat ครับ ความร้อนกับเหงื่อไม่มีผลต่อความเร็วแน่นอน อ่านี่ถือว่าเป็นแผ่นรองเมาส์ที่ดีที่สุดสำหรับผมเลยก็ว่าได้นะ หากใครที่ต้องการแผ่นรองเมาส์ตัวจบสักตัวเนี่ยไปที่ร้าน Big Penguin ได้เลยครับ